คูณเลขยกกำลังที่มีฐานต่างกันนะคะ เรามาทบทวนการคูณเลขยกกำลังนะคะ เมื่อเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ อย่างที่เราเรียนผ่านมานะคะ สมมติว่า3ยกกำลัง5เนาะคูณอยู่กับ3ยกกำลัง10อย่างเงี้ย เราจะเห็นว่าฐานมันเหมือนกันแล้วนะคะ ตรงเนี้ยฐานเหมือนกันแล้ว ถ้าฐานเหมือนกันแล้วนะคะ เราจับเลขชี้กำลังเนี่ย บวกกันได้เลยนะคะ ก็จะเป็น3ยกกำลัง5บวก10ซึ่งเท่ากับ3ยกกำลัง15ใช่ไหมคะ มาดูต่อ a ยกกำลัง3คูณอยู่กับ b แล้วก็คูณด้วย a ยกกำลัง2คูณอยู่กับ b ยกกำลัง2นะคะ แล้วก็เขียน a นะคะ เขียน a ขยับ a มาเขียนติดกันเลย ก็จะได้ a ยกกำลัง3คูณอยู่กับ a ยกกำลัง2เนาะ แล้วก็ขยับ b มาเขียนไว้ใกล้ๆกัน ก็คูณอยู่กับ b และคูณอยู่กับ b ยกกำลัง2นะคะ คราวนี้นะคะนักเรียนจะเห็นว่า a นะคะ a คูณ a เนี่ย a เนี่ยฐานเหมือนกันแล้วนะคะ ถ้าฐานเหมือนกันแล้วนะคะ คูณกันเอาเลขชี้กำลังบวกกัน ก็จะได้ a ยกกำลัง3บวก2คราวนี้ b ฐานเหมือนกันแล้วนะคะ ก็เอาเลขชี้กำลังบวกกัน b เฉยๆเนี่ยยกกำลัง1ก็จะได้เป็น b ยกกำลัง1บวก2ทีนี้นะคะก็จะเท่ากับ a ยกกำลัง5นะคะ คูณกับ b ยกกำลัง3เรามาดูการคูณเลขยกกำลังที่มีฐานต่างกันบ้างทำยังไงนะคะนักเรียนดูนะคะ27คูณอยู่กับ3ซึ่งตัวนี้ ฐานมันไม่เหมือนกันค่ะ ฐานตัวหนึ่งเป็น27ฐานตัวหนึ่งเป็น3ใช่ไหมคะ เราต้องทำฐานให้มันเหมือนกันก่อน27นะคะ27มันเท่ากับ3ยกกำลัง3นะคะ3คูณ3ได้9 9คูณ3เป็น27ใช่ไหมคะ27มันคือ3คูณ3คูณ3ซึ่งเท่ากับ3ยกกำลัง3นั่นเองนะคะ ก็เอามาคูณกับ3ยกกำลัง3ตัวหลัง นะคะ ทีนี้จับเลขชี้กำลังบวกกันเลย ก็จะเป็น3ยกกำลัง3บวก3เท่ากับ3ยกกำลัง6นะคะ กรณีถ้าฐานไม่เหมือนกันนะคะ เราต้องทำฐานให้เหมือนกันก่อน ตัวนี้นะคะ7คูณ2ทั้งหมดยกกำลัง3นะคะ มันก็คือ7คูณ2คูณกันอยู่3ครั้ง คูณกันอยู่3ตัวนะคะ ทีนี้เขาก็จับ7มา จับเฉพาะ7มา7คูณ7คูณ7ก็เท่ากับ7กำลัง3ใช่ไหม แยกออกมา2คูณ2คูณ2ก็เท่ากับ2กำลัง3เห็นไหมคะ จับฐานเหมือนกันนะคะคูณกัน จริงๆเราจะเอา7คูณ2ตัวนี้นะคะ7คูณ2เป็น14เท่ากับ14ยกกำลัง3ก็ไม่ผิดนะคะคำตอบที่ได้ออกมาจะเหมือนกันนะคะกับตัวนี้ อันนี้เหมือนกันค่ะ3คูณ a คูณ a ทั้งหมดยกกำลังสองก็คือ 3ab คูณกันอยู่กับ 3ab ทีนี้ก็3เป็น3ออกมาใช่ไหม3 2ตัวก็3คูณ3 3กำลังสอง a a คูณ a ก็ a กำลังสองเนาะ b คูณ b ก็ b กำลังสอง3กำลังสองเท่ากับ9ค่ะก็จะได้9 a ยกกำลังสอง b กำลังสอง ค่ะ อันนี้เขาบอกว่านักเรียนจดนะคะจดลงไปจงหาผลคูณของ3ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสาม ความหมายมันก็คือเอา3กำลังสองเนี่ยค่ะคูณกันอยู่3ครั้งใช่ไหมคะคูณกันอยู่3ตัว จะได้3กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสามเนี่ยก็คือเอา3ยกกำลังสองเนี่ยค่ะคูณกันอยู่3ตัวค่ะ เพราะว่า3ยกกำลังสองมันไปยกกำลังสามใช่ไหม ทีนี้พอเอา3ยกกำลังสองเนี่ยคูณกันอยู่3ตัวนักเรียนจะสังเกตว่าฐานเหมือนกันแล้วใช่ นำเลข บวกกันได้เลยก็จะเป็น2บวก2บวก2เท่ากับ3ยกกำลัง6นะคะ ตัวอย่างนี้นักเรียนเขียนแคปจอไว้ก่อนก็ได้นะคะถ้าไม่ทันเดี๋ยวครูส่งคลิปให้ดูย้อนหลังนะคะ อันนี้วิธีที่2นะคะเมื่อกี้จะเป็นวิธีที่1นะคะวิธีที่1วิธีที่2มาดูวิธีที่2บ้าง วิธีที่2ก็คือ อย่างนี้เขาเรียกว่ามันยกกำลังซ้อนนะคะ คือ3มันไปยกกำลังสองแล้วมันยังไปยกกำลังสามอีกทีนึงนะคะเขาเรียกว่ายกกำลังซ้อนถ้ายกกำลังซ้อนอย่างนี้นะคะให้นักเรียนจับเลขชี้กำลังคูณกันนะคะ ก็จับ2คูณ3ก็จะเท่ากับ3กำลัง6อย่างเช่นคุณครูถามว่าอ้าวถ้า5ยกกำลัง3แล้วทั้งหมดไปยกกำลัง4ค่ะ เนี่ยเขาเรียกว่ายกกำลังซ้อนนะคะก็จับเลขชี้กำลังทั้ง2ตัวคูณกันก็จะเท่ากับ5ยกกำลัง12อย่างนี้นะคะ นักเรียนก็จดลงไปในสมุดนะคะเลคเชอร์ไว้ด้วยนะคะ มาดูตัวอย่างของเราบ้าง นะคะมาดูตัวอย่างของเราบ้าง สมมุตินะคะเป็นคุณครูจะทำให้ดูนะคะนักเรียนดูหน้า137นะ หน้า137ข้อ2ใหญ่นะคะ ข้อ2ใหญ่เห็นไหมคะ ข้อ2ใหญ่ ข้อ1ใหญ่เราก็ยังไม่ทำนะ ข้อ1ใหญ่ ข้อ2ใหญ่นะคะ คุณครูจะทำข้อ4ให้ดูข้อ4 5คูณ25คูณลบ5ยกกำลัง4นะคะ วิธีทำ5คูณ25คูณลบ5ยกกำลัง4อ้าวคราวนี้นักเรียนจะเห็นว่าฐานไม่เหมือนกันสักอันเลยค่ะ ตัวแรกฐานเป็น5ตัวที่2ฐานเป็น25ตัวที่3ฐานติดลบ5ทีนี้มาทำฐานให้มันเหมือนกันค่ะตัวแรกฐานเป็น5ใช่ไหมอ่ะเขียน5ทีนี้25เราทำให้อยู่ในรูปฐานเป็น5ได้ค่ะ25เท่ากับ5คูณ5ใช่ไหมคะ5คูณ5ก็คือ5ยกกำลัง2เนาะ คุณครูก็เขียนเลยนะคะเขียนว่า5ยกกำลัง2ทีนี้ลบ5ยกกำลัง4นักเรียน ลบ5คูณกันอยู่4ตัว ลบ5คูณลบ5คูณลบ5คุณครูบอกแล้วว่าถ้าจำนวนลบยกกำลังเลขคู่ จำนวนลบยกกำลังเลขคู่คำตอบออกมามันจะเท่ากับบวกนะคะ ลบ5ยกกำลัง4มันจะมีค่าเท่ากับ5ยกกำลัง4นะคะ คือมันจะไม่ติดลบนะคะพอลบคูณลบเป็นบวกลบคูณลบเป็นบวกพอบวกมาคูณบวกก็เป็นบวกอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะเขียนเลยคูณ5ยกกำลัง4นะคะ ทีนี้ฐานเหมือนกันหมดแล้วใช่ไหมคะจับเลขชี้กำลังบวกกัน ก็จะได้5ยกกำลัง1อันนี้เลขชี้กำลังเขาไม่เขียนคือยกกำลัง1นะคะ5ยกกำลัง1บวก2บวก4เท่ากับ5ยกกำลัง7ตอบเลย ตอบ5ยกกำลัง7ข้อ4เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ทำฐานให้มันเหมือนกันนะคะข้อไหนที่ฐานไม่เหมือนกันก็ทำฐานให้มันเหมือนกัน ไปดูข้อ8ข้อ8 27คูณลบ3ยกกำลัง4คูณ3กำลัง3คูณลบ9กำลัง2 นักเรียนไม่ใช่ว่าอุ้ยลบ3ยกกำลัง4ลบจำนวนลบยกกำลังเลขคู่ไม่ติดลบไม่ใช่นะคะ อันนี้นักเรียนดูกำลัง4มันอยู่ข้างในวงเล็บ ต่างกันนะคะลบ3ยกกำลัง4อันนี้นะคะกับลบ3ใส่วงเล็บก่อนก็ยกกำลัง4นี่ต่างกันนะคะ คำตอบตัวนี้ออกมาติดลบค่ะคำตอบตัวนี้ออกมาเป็นบวกค่ะ เพราะอะไรเพราะว่าลบ3ทั้งหมดยกกำลัง4ตัวนี้คือจำนวนลบคูณกันอยู่4ตัวค่ะ แต่ลบ3ยกกำลัง4ตัวนี้ไม่ใช่นะคะตัวนี้ความหมายของมันก็คือลบของ3คูณ3คูณ3คูณ3อย่างนี้นะคะ คือลบของ3คูณกันอยู่4ตัวนะคะ ความหมายไม่เหมือนกันนะ เอาวิธีทำมาดูเลยค่ะ27 27 27เท่ากับ3คูณ3เป็น9 9 3 27แสดงว่า27คือ3ยกกำลัง3นะคะ เขียนโจทย์มาก่อน27คูณลบ3ยกลบ3ยกกำลัง4วงเล็บอยู่ข้างนอกวงเล็บอยู่ข้างนอก เราต้องดูด้วยว่าวงเล็บมันอยู่ข้างนอกหรือข้างใน คูณ3กำลัง3คูณลบ9กำลัง2ครูจะทำลบ9ให้เป็น3ใช่ไหม3คูณ3ได้9นะคะ แสดงว่ามันคือ3ยกกำลัง2นะ คือลบ3ยกกำลัง2นะลบ9ตัวนี้ นะครูจะยังไม่เปลี่ยนหรอกค่ะครูจะเขียนไว้ก่อน ลบ9ยกกำลัง2นะคะ อ้าวเท่ากับ27คือ3กำลัง3เนาะคุณครูเขียนเลยนะคะ3กำลัง3คูณ ลบ3กำลัง4คูณ3ยกกำลัง3คูณอยู่กับลบ9มันก็คือลบ3เนาะ ลบ3กำลัง2แล้วมันยกกำลัง2อีกทีนึงนะคะ แล้วมันยกกำลัง2อีกทีนึง อ้าว เห็นเลยค่ะคราวนี้3กำลัง3คูณอยู่กับลบ3กำลัง4คูณ3กำลัง3คูณอยู่กับอันนี้ยกกำลังซ้อนเนาะใช่ไหมจับเลขชี้กำลังคูณกันนะคะยกกำลังซ้อน ก็จะเป็นลบ3กำลัง4อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาพิจารณาลึกไปถึงคำตอบของมันนะคะ คำตอบของมันนักเรียนคิดว่าดูนะอันนี้เป็นบวกนะคะบวกคูณลบ ก็ได้ลบใช่ไหม อันนี้คำตอบมาเป็นลบนะนี่นะคะครูบอกแล้ว ลบมาคูณบวก ก็เป็นลบใช่ไหม อันนี้ลบมาเจอลบก็เป็นบวก ดังนั้นคำตอบข้อนี้เป็นบวกนะคะ ตอบไม่ต้องติดลบนะคะ เราก็จะได้3ยกกำลังจับเลขชี้กำลังบวกกันเลยค่ะคราวนี้3ยกกำลัง3บวก4บวก3บวก4เท่ากับ3ยกกำลัง14ค่ะ ไม่ติดลบนะคะทำไมถึงไม่ติดลบ เพราะว่านักเรียนจะเห็นว่า จำนวนลบ ลบคูณลบเป็นบวกนะคะ คำตอบข้อนี้ก็เลยไม่ติดลบนะคะ เขียนตอบเลยค่ะ ตอบ3ยกกำลัง14นะคะ ข้อที่8แคปไว้นะคะ ข้อที่8แคปไว้ นักเรียนทำเองได้ไหมคะ ข้อ2ใหญ่มันมีอยู่10ข้อย่อย คุณครูทำไปแล้ว2ข้อย่อย คุณครูทำไปแล้ว2ข้อย่อยก็คือคุณครูทำข้อ4กับข้อ8ไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูทำข้อ10ให้ดูอีกนะคะ ข้อ10ข้อ10 a ยกกำลัง2คูณ เขาใส่จุด จุดอย่างนี้ก็คือการคูณนะคะ คูณอยู่กับลบ a ยกกำลัง4คูณอยู่กับ b ยกกำลัง3เมื่อ a ไม่เท่ากับ0ทำไมถึงบอกว่า a ไม่เท่ากับ0นะคะ เขาไม่นิยามให้ ตัวยกกำลังเป็น0นะคะ คือมันไม่มีความหมายนะคะ อย่างเช่น0ยกกำลัง2อย่างนี้ไม่มีนะคะ0ยกกำลังลบ4อย่างนี้อะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะ ก็เลย a กับ b ก็เลยห้ามเป็น0นะคะ วิธีทำ นะคะ a ยกกำลัง2คูณอยู่กับลบ a ทั้งหมดยกกำลัง4ลบ b กำลัง3นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าลบ a แล้วใส่วงเล็บก่อนค่อยยกกำลัง4ใช่ไหมคะ อันนี้จำนวนลบยกกำลังเลขคู่คำตอบมาเป็นบวกแน่นอนนะคะ เราก็จะได้ a กำลัง2คูณอยู่กับ a กำลัง4เนาะคูณอยู่กับ b กำลัง3ทีนี้ตัวที่ฐานเหมือนกันค่ะ a ฐานเหมือนกันแล้วค่ะ จับเลขชี้กำลังของ a บวกกันเลย a ก็จะยกกำลัง2บวก4ค่ะ b ไม่มีตัวบวกนะคะ เพราะว่า b กับ a ฐานไม่เหมือนกันก็ติด b ไว้อย่างนี้แหละค่ะ คูณอยู่กับ b กำลัง3ก็จะเท่ากับ a กำลัง6คูณอยู่กับ b กำลัง3แค่นี้นะคะ ก็ตอบเลยค่ะก็ ตอบ a กำลัง6คูณอยู่กับ b กำลัง3นะคะ ตอบเลยข้อ10คุณครูทำให้ดู3ข้อแล้วแสดงว่าเหลือ7ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำเองนะคะ หน้า137หน้า137นะคะ หน้า137ข้อ2ใหญ่